ที่โรงพยาบาลสวนดอกเราก็คงมีการเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับในเป็นวันแรกมีจำนวน สอง วันในล็อตแรกนะครับ อย่างที่เราทราบนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่มีการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลทั่วทุกๆแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เราได้รับจำนวน เก้าร้อยสิบ โดสนะครับ ก็จำนวน บุคลากรที่จะทำการฉีดในล็อตแรกนี้ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบห้า ท่าน สิ่งนี้ก็คงเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างที่เราทราบนะฮะว่าคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนในล็อตแรกเนี่ยมีคณะกรรมการในการจัดสรรนะฮะดูความเสี่ยงของแต่ละบุคลากรที่จะทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อย่างให้เราทราบนะฮะว่าคงจะมีการฉีดเป็นระยะระยะในช่วง สอง วันนี้ก็คงเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยมีความปลอดภัย แล้วก็ผมคิดว่าคงมีความจำเป็นสำหรับบุคลากรทุกท่านกับประชาชนนะครับ ในตัวผมนะฮะเมื่อวันจันทร์ได้รับการฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนนะฮะก็สุขภาพแข็งแรงดีฮะก็คิดว่าคงเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัย
ณ ขณะนี้เราได้รับวัคซีนมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณหนึ่ง เก้าร้อยสิบ โดสนะฮะ เก้าร้อยสิบ โดสเนี่ยต้องหารสอง หารสอง เพราะว่าหนึ่งคนจะฉีดสองเข็มนะครับ เราสรุปแล้วเราจะมีบุคลากรทางการแพทย์ของเรา สี่ร้อยห้าสิบห้า คนที่จะได้รับวัคซีนล็อตนี้ของเดือนมีนาคม การเรียบเรียงจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยเราได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเราได้เรียงจำนวนการฉีดหรือความเสี่ยงการฉีดตามความเสี่ยงในการสัมผัสผู้ป่วย ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆ ตามความเสี่ยงสูงไปหาความเสี่ยงต่ำนะครับ ซึ่งการเรียงลำดับนี้เรียงไว้ล่วงหน้านะครับ บุคลากรทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มีจำนวนมากนะครับ การเตรียมการต้องใช้บุคลากรจำนวนมากทีเดียว เพื่อจะทำให้ระบบการฉีดนี้เป็นไปตามระบบ และเป็นไปตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้มากที่สุดครับ โดยเราเริ่มต้นจากให้มีการลงจองคิวการฉีดล่วงหน้านะครับ โดยบุคลากรจะล็อกอินเข้าไปในระบบ แล้วก็จองคิวการฉีด ถึงเวลาบุคลากรก็จะขึ้นมาแสดงแสดงตัวนะฮะ โดยการแสดงตัวต้องให้ตรงบุคคลจริงๆครับ เพราะว่าเรามีความในความจริงจังกับเรื่องนี้มากว่าการฉีดต้องตรงคนนะฮะ โดยการใช้บัตรประชาชนที่มีเอ่อเป็นสมาร์ทการ์ดใส่เข้าไปในระบบ เพื่อเช็คว่าถูกบุคคลหรือไม่ตรงตามรูปหรือไม่ เมื่อลงไปในระบบแล้วจะมีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเข้าไปสู่ระบบของการฉีดของเรา จากนั้นบุคลากรที่ว่าก็จะต้องเดินไปสู่ระบบการคัดกรองอีกนะครับ การคัดกรองหมายความว่าอะไร บางคนพร้อม บางคนไม่พร้อมในการฉีดนะครับ การคัดกรองเราจะดูน้ำหนัก เราจะชั่ง เราจะวัดความดัน เราจะสอบถามประวัติความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งว่าท่านมีความเสี่ยงอะไรหรือไม่นะครับ เมื่อเราจัดการเรื่องเอ่อคัดกรองเหล่านี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่กระบวนการรอฉีดนะครับ หมายความว่าบุคลากรนั้นๆก็จะไปนั่งรอในจุดฉีดนะครับ ซึ่งเราจะมีจุดฉีดแบ่งออกเป็น สี่ จุดนะครับ โดยแต่ละจุดจะมีพยาบาลประจำการอยู่ สอง ท่านในแต่ละจุดรวมเป็น แปด ท่าน เมื่อเข้าสู่ระบบการฉีดก็จะมีการตรวจสอบด้วยนะครับว่า วัคซีนที่ได้มา serial number เท่าไหร่ lot number เท่าไหร่ เพื่อเก็บเป็นหลักฐานและข้อมูล เพื่อให้สามารถย้อนกลับไปได้ว่าหากเกิดมีอาการไม่พึงประสงค์เช่นเป็นไข้ก็ดี หายใจเหนื่อยก็ดี หรือบางคนมีคลื่นไส้อาเจียนก็ดี จะได้ย้อนกลับไปได้ว่า lot number ที่เท่าไหร่ เมื่อมีการเตรียมยาเรียบร้อยก็จะฉีดเข้าสู่ร่างกาย คือฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อของแขนนะครับข้างซ้ายสำหรับบุคลากรนั้นๆ หลังจากฉีดเสร็จนะครับก็จะมีการสังเกตอาการนะครับ คำว่าสังเกตอาการหมายความว่าตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้เนี่ยว่าสังเกตอาการหลังจากการฉีดประมาณ สามสิบ นาที เราก็ได้ทำโถงบริเวณในการสังเกตอาการไว้นะครับ โดยให้ผู้ที่ฉีดแล้วเนี่ยเข้ามานั่งรอในโถง ในโถงนั้นจะมีใครอยู่บ้าง อันที่หนึ่งจะมีบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นบุคลากรที่มีความชำนาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินทั้งพยาบาลและแพทย์ คอยให้การช่วยเหลือหากมีเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าวัคซีนของซิโนแวคปลอดภัยมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราเตรียมการเพื่อให้เกิดความมั่นใจจริงๆ ว่าจะไม่มีปัญหาเนื่องจากเป็นวัคซีนที่ฉีดกลุ่มแรกๆของประเทศครับ เมื่อมีเหตุอันไม่พึงประสงค์จะมีระบบในการช่วยเหลือทันทีและพาไปส่งห้องฉุกเฉินซึ่งอยู่ในตึกเดียวกันนี้นะครับ เมื่อขณะที่เรานั่งรอ สามสิบ นาทีจะมีบุคลากรกลุ่มที่สองมาแนะนำการใช้ ไอ ดี Application หมอหมอพร้อมนะครับ เพื่อทำการเตรียมการสังเกตอาการ และก็จะลงข้อมูลการสังเกตอาการที่มีปัญหาจากการฉีดวัคซีนเข้าไปในระบบหมอพร้อม เพื่อเชื่อมต่อกับระบบของทางกระทรวงสาธารณสุข ทำให้ของคณะแพทยศาสตร์ที่มีข้อมูลนี้ก็เชื่อมต่อไปยังข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขอย่างไร้รอยต่อนะครับ เมื่อเสร็จครบ สามสิบ นาที บุคลากรเหล่านั้นก็จะมาที่โต๊ะเพื่อได้รับการแนะนำด้วยวาจาอีกครั้งหนึ่งและรับเอกสารแนะนำในการสังเกตอาการและเฝ้าระวังอาการอันไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนนั้นๆนะครับ เมื่อได้รับคำแนะนำแล้ว รับแผ่นพับแล้วก็เป็นอันเสร็จ แนวทางในการฉีด ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ ส่วนที่นานที่สุดก็คือ สามสิบ นาทีที่สังเกตอาการนี่แหละครับ เพื่อความปลอดภัยจริงๆของคนที่รับวัคซีนนะครับ การทำสิ่งเหล่านี้เราพยายามทำให้ได้ไปตามมาตรฐานการฉีดวัคซีนที่เป็นมาตรฐานสากล และเป็นมาตรฐานที่กระทรวงแนะนำให้เราทำนะครับ เราจึงต้องระดมสรรพกำลังทั้งกลุ่มที่เป็นพนักงาน ทั้งกลุ่มที่เป็นพยาบาล กลุ่มที่เป็นบุคลากรเภสัชกร และหมอ และทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ บนนี้เราทำงานกันประมาณ สามสิบ กว่าชีวิตนะครับ เพื่อฉีดวัคซีน สองร้อยสี่ คนในวันนี้ และพรุ่งนี้อีกส่วนที่เหลือนะครับ ไปข้างหน้าอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า และอีก หก เดือนสุดท้ายคือมิถุนาถึงธันวา เราก็พร้อมที่จะฉีดวัคซีนเพื่อบริการประชาชน ตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและทางรัฐบาลได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้เราครับ การทำงานเพื่อฉีดภาคบุคลากรตามโควต้าวัคซีนที่เราได้เนี่ยจะเป็นการทดสอบระบบเพื่อให้เกิดความคล่องตัวอย่างที่สุดเมื่อฉีดให้ภาคประชาชนนะครับ ถึงเวลานั้นเราน่าจะมีการฉีดให้ภาคประชาชนวันละประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ ระบบที่เราสร้างก็จะคูณทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้รองรับ หนึ่งพัน คนได้ หมายความว่าสรรพกำลังที่เราใช้น่าจะคูณด้วย ห้า ถึงจะได้จำนวนประมาณ หนึ่งพัน คน นะครับแต่เราก็ได้ดีไซน์และได้ออกแบบไปแล้วว่าให้ประชาชนเข้ามาเนี่ยไม่เกิดการติดขัดไม่ต้องรอคอยนานและมีความปลอดภัยสูงที่สุดให้ท่านเสียเวลาน้อยที่สุดในการรับวัคซีนและปลอดภัยกลับบ้านครับ